ผ้าไหม มรดกล้ำค่า ความงดงามตรึงใจ น่าหลงไหล ผ้าไหมมัดหมี่ไทย เอกลักษณ์แห่งภูมิปัญญาจากทักษะเชิงช่าง ของศิลปินสู่ผืนผ้า ผสานการออกแบบลวดลาย และการขึ้นรูปอย่างเข้าใจ ร่วมกับการประยุกต์ใช้สีสันหลากหลาย และการใช้ความคิดสร้างสรรค์อย่างอิสระตามจินตนาการ Nitda ได้พัฒนากระบวนการผลิตผ้าไหมในแบบของตนเอง โดยมีเอกลักษณ์สำคัญคือเทคนิคการแต้มสีบนเส้นไหม โดยใช้จินตนาการอย่างอิสระที่เรียกว่าไหมแต้มหมี่ Nitda ให้ความสำคัญและพิถีพิถันตั้งแต่การออกแบบ การผลิต การสร้างสรรค์ลวดลาย ผนวกกับมุมมองศิลปะ อันนำมาซึ่งความสง่างาม และความน่าตื่นตาตื่นใจแบบไม่รู้จบ และด้วยความใส่ใจในความต้องการของตลาดผ้าไหม และการดูแลสุขภาพของผู้สวมใส่ วันนี้ Nitda ได้สร้างนวัตกรรมการผสานเส้นใยฟิลลาเจน ในผ้าไหมแต้มหมี่ ทำให้ผ้าไหมแต้มหมี่ของ Nitda สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย ต้นเหตุของการเกิดกลิ่นอับชื้นบนเส้นใยผ้า และยังสามารถป้องกันรังสี ยู วี จึงช่วยผู้ห่วงใยสุขภาพผิว ดูแลสุขภาพผิวได้ดียิ่งขึ้น การผสานจินตนาการในทุกด้านอย่างไม่มีสิ้นสุด ก่อให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลต่อความมั่นใจและความสวยงามให้กับผู้สวมใส่ Nitda นำเสนอตัวตนผ่านการเลือกใช้ลายเส้นไขว้เพื่อสื่อถึงรายละเอียดแห่งผ้าไหมไทย ตัวอักษรสีม่วงที่แฝงเสน่ห์ บ่งบอกถึงความงามน่าหลงไหล และชวนให้เกิดแรงบันดาลใจ ความมุ่งมั่นและความคิดสร้างสรรค์ และการเลือกพื้นสีขาว ที่บ่งบอกถึงการไร้ซึ่งขอบเขตแห่งจินตนาการ Nitda ผ้าไหมแต้มหมี่ ผ้าไหมไทย Nitda The Silkiness of Imagination.